กินแบบคนสิงคโปร์จะเป็นยังไง มาช้าสัก10 โมงอาจจะไม่มีแหละ เชื่อว่าร้านอื่นก็คือไม่มีเหมือนกัน เข้าไปจุ่มในน้ำโอ้ยเขากินโรตีกันเป็นอาหารเช้า
อร่อยมาก
อร่อยมากๆ
ๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะ พิธีกรหน้าเปลี่ยนปกติจะเป็นคุณวิวเบอร์จากอร่อยมากๆใช่ไหมแต่วันนี้เนี่ยแอร์นะคะจะมาช่วยแบบว่าดำเนินรายการพาทุกคนไปสถานที่ร้านอาหารที่ ไม่ค่อยมีใครรู้จักแต่ว่าคน local เขาไปกันเยอะมาก ซึ่งแอร์ก็อยู่มา 7 ปีก็ไม่เคยไปมาก่อนเหมือนกัน คลิปนี้ก็คือจะช่วยทุกคนที่อยากจะมาสิงคโปร์นะคะ ไปร้านอาหารที่อร่อย แล้วก็พิเศษสำหรับคน local ที่เขากินกันนะคะ
Okay, so let's go and check it out.
ที่แรกนะคะที่เรามาในวันนี้ก็คือร้าน YY Cafe เตียนนะคะ เป็นร้านกาแฟ เก่าสไตล์ไฮนานซึ่งความพิเศษของร้านนี้เนี่ยก็คือว่าเขามีขนมปังปิ้งที่มันไม่เหมือนขนมปังปิ้งที่ไทยบ้านเรานะ มันจะเป็นความแบบ ความหนาบอกไม่ถูกคือข้างนอกอ่ะมันกรอบแต่เขาบอกข้างในเนี่ยคือนุ่มมาก ยังไม่เคยลองเหมือนกันนี่ก็คือเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่มา แล้วก็อันต่อไปก็คือเป็นครัวซองนะคะ อันนี้คือเขาบอกว่าถ้ามาช้าเนี่ยหมด อันนี้คือโชคดีมากคือตอนนี้เวลาประมาณ9โมงครึ่งก็คือยังมีอยู่ถ้ามาช้าสัก10โมงอาจจะไม่มีแหละ ต่อไปก็คือเป็นไข่ อันนี้เนี่ยก็คือเป็นปกติของ breakfast ของที่สิงคโปร์นะคะ ก็คือจะมีเป็นไข่ขนมปังแล้วก็กาแฟคือเวลามาถึงสิงคโปร์เนี่ยถ้าอยากจะสั่งกาแฟแบบ local เนี่ย อันนี้เนี่ย so this one is coffee
Coffee.
with
Yeah, we call it kopi. Yes, with milk.
coffee เป็นกาแฟใส่ ตัวนมข้นหวาน เราจะสั่งว่าโกปี้นะคะโกปี้แค่นี้เลย ถ้าเราอยากจะเป็นกาแฟดำ this one is black coffee
Kopi O. Yes, without milk.
okay Okay, black coffee without milk we will order โกปี้โอนะคะโกปี้แล้วก็โอเลย หรือว่าถ้าแบบไม่ชอบกาแฟอยากกินชาอ่ะนี่อันนี้เป็นกับชาเย็นก็คือ
Pure Teh Peng.
เตเป้งอยากเตเป้ง
<laughs>
จริงๆ ไป search เอาได้ค่ะถ้าอยากจะสั่งแบบว่าพวกกาแฟชาเป็นภาษา local เดี๋ยวก็คือไป search เลย how to order coffee in local มา
Yeah.
โอเคค่ะ นี่เราก็มาถึงร้านที่ 2 แล้วนะคะ มาสิงคโปร์เนี่ย เราจะไม่กินข้าวมันไก่ก็ไม่ได้ใช่ไหม Chinese Bullet Chicken Rice นะคะ อยู่ที่ Golden Mile Food Center นะคะต้องบอกก่อนว่า Golden Mile เนี่ยจริงๆพอเป็นเหมือนเป็นแบบมินิไทยทาวน์ของที่ประเทศนี้นะคะ แต่ซึ่งร้านนี้เนี่ยอยู่ตรงข้ามกับ Golden Mile Complex นั่นเองเนาะแล้วก็ จริงๆห่างจากบูกิสคือแค่5ถึง10นาทีเท่านั้นเองแบบใช้แท็กซี่มาก็ได้หรือจริงๆรถไฟฟ้ามาก็ถึงเหมือนกันนะคะ ก็เป็นอีกข้าวมันไก่หนึ่งที่อยากจะให้ลองมาทานกันเนาะแล้วก็ความพิเศษของข้าวมันไก่ของที่สิงคโปร์เนี่ยก็คือว่าเขามีเป็น roasted chicken ซึ่งปกติแล้วที่ ไทยเราก็คือจะมีเป็นแบบไก่ต้มเนาะแล้วก็เป็นแบบไก่ทอดใช่ไหมคะคือถ้าใครมาก็คืออยากให้ลองทั้งสองอย่างเลย แล้วมันจะมีความแตกต่างมากเพราะว่าอันนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีความ watery กว่ามีความแบบน้ำน้ำซึ่งของที่ไทยก็คือจะแห้งเนาะแล้วก็ซอสก็คือต่างกันจากที่ไทยเลยไม่เหมือนกันเลยเนาะมันจะมีเป็นแบบ chili sauce
Chili, black soya sauce,
black pepper sauce
and ginger.
Do you mean mix or
Yeah, you can mix together. I mean, you can put on top like this.
really? You can mix all this sauce?
Can, can.
Oh, okay. I never tried before. เคยอยู่มา7 ปีอีกแล้ว ไม่เคยลองอะไรที่คน local เขากินกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ากินแบบคนสิงคโปร์จะเป็นยังไง เฮ้ย อร่อยนะ คือตอนแรกคิดว่าความแบบ ginger มันจะแบบขึ้นจมูกหรือเปล่า มันไม่ มันมีความแบบเผ็ดแบบกลมกล่อม คือคนละสไตล์กับที่ไทยแต่ก็คืออร่อยเหมือนกันต้องลองตีอ่ะ อร่อยมากๆอร่อยมากๆ
อร่อยมากๆอืม
ร้านถัดมานะคะร้านนี้เนี่ยก็คือเป็นอีกเมนูหนึงเลยที่ถ้ามาสิงคโปร์แล้วก็คือห้ามพลาด มันคือลักซานั่นเอง ลักซาเนี่ยก็คือเป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวที่ใส่กะทิลงไป คือหน้าตานางอ่ะเหมือนเขาเรียกว่าขนมจีนเนาะแต่รสคือไม่เหมือนเลย ร้านนี้อยู่ที่ Roxy Square นะคะในย่านกาตงแต่คือจริงๆอ่ะทุกที่อ่ะคือนางต้องเคลมว่าเป็น original แต่ที่นี่เนี่ยคือมีความพิเศษ แล้วก็มีความ original จริงคือเขาอะเริ่มทำมาตั้งแต่ปี 1950 What's so special about this?
So over here they use a short bee hoon, which means you can use a spoon to eat, and they don't provide you chopstick at all. So you only got to use a spoon to eat. And then they use fresh coconut. Inside you can find things like prawn, cockles.
มันค่อนข้างสะดวก คือเวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ มันจะมีต้องแบบตะเกียบเอยอะไรเอยมันคือไม่ค่อยสะดวก แต่วันนี้เนี่ยก็คือเขาทำมาเป็นแบบว่าสั้นแล้วตัดให้เป็นสั้นแล้ว ก็คือเป็นความพิเศษของร้านนี้นี่เอง เชื่อว่าร้านอื่นก็คือไม่มีเหมือนกัน เพราะว่าเวลาไปกินที่ไหนมันก็คือเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวยาวๆหมดเลยนะคะ แล้วก็รสชาติอันนี้เนี่ยคือไม่รู้จะอธิบายยังไง คือมันไม่เหมือนขนมจีนบ้านเรา มันมีความพริกแบบไม่อยากให้เห็นมันคือพริกแบบเนี้ยนะ
Sambal chili.
Yeah, it's like sambal chili, right?
Yeah, sambal chili.
Sambal chili ก็คือเป็นพริกอีกแบบหนึ่งของที่นี่เหมือนกันนะคะ คือรสถูกปากแน่นอนคือคนไทยมันมีความชอบแบบความเผ็ดความกะทิอยู่แล้วอะอยากให้มาลองเป็นอีกจานที่นอกจากchicken rice แล้วเนี่ยลักซาก็คือต้องมาลองกันเฮ้ยอร่อยอ่ะ It's very nice.
อร่อยไหม
อร่อย โอเคค่ะมาต่อกันที่ร้านถัดไปนะคะ อันนี้เนี่ยจะเห็นว่าเป็นโรตีอย่าเพิ่งคิดว่าเป็นของหวานนะ เพราะว่าที่ไทยเราคือกินโรตีเป็นของหวานถูกไหมแต่ที่นี่ไม่ใช่จ้ะที่นี่เนี่ยเขากินโรตีกันเป็นอาหารเช้าหรือจะเป็นแบบ supper อะไรอย่างเงี้ยคือแบบค่อนข้างแตกต่างมากเพราะเราคือกินเป็นแบบอ่านโรยน้ำตาลราดนมใช่ไหมแล้วที่นี่แปลกมากเดี๋ยวให้คุณเบเบอร์เขาเล่าให้ฟังดีกว่าว่าร้านนี้มันพิเศษยังไงทำไมเขาถึงอยากที่จะพามาร้านนี้นะคะ So what's so special about this?
Yeah, so Mr. and Mrs. Morgan, they are famous for their prata, which is crispy. Because most of the prata in Singapore, they don't really have crispy prata. So here is a specialty. And of course, as I mentioned, in Thailand, people eat prata as a dessert, right?
Yeah.
They call it roti, right? Roti. But over here, we eat for breakfast and supper, and usually go in with curry, chicken curry, lamb curry, and so on. Yeah. Put the curry on top and then just eat it. Yeah, simple as that.
แล้วร้านนี้นะคะอยู่ที่จูเชียซึ่งอาเชื่อว่าคนไทยหลายๆคนรู้จักแหละว่าจูเชียอยู่ตรงไหนเพราะว่าเป็นแบบแหล่งรวมคาเฟ่สถานที่แบบว่าให้ถ่ายลงอินสตาแกรมนะอันนี้อ่ะก็คือเป็นร้านอยู่ในโซนจูเชียนี่แหละก็คือสามารถ search ชื่อร้านนี้ได้ค่ะมิสซันชิสโมกันนะคะก็คือมันจะขึ้นมาเลยใน Google โอเคค่ะ เมนูถัดมาเป่าเนยบากุเตะนะคะ อยู่ที่ถนนปาเลสเทีย อันนี้ก็คือจะออกมาจากตัวเมืองนิดนึง แต่ก็ไม่ไกลมากจริงๆ คือห่างจากออชาร์ดคูก็ไม่ไกลเท่าไหร่เพื่อใครอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศมาลองบากุเตะที่ใหม่ๆ ก็คือนี่ก็เป็นอีก choice หนึ่งเนาะมาสิงคโปร์คือถ้าจะไม่กินบากุเตะก็คือเหมือนมาไม่ถึงสิงคโปร์เหมือนกันเนาะอันนี้เนี่ยเป็นอีกร้านหนึ่งที่ถือว่าทั้งคน local แล้วก็คนนักท่องเที่ยวก็คือมากินบ่อย
Founders Bak Kut Teh. So basically it comes with lean meat slices without bone, so it's easier to eat, right? Yeah. And then the sides we ordered salted veg, peanut and youtiao, which is the popular sides that we order. Yeah.
So usually you will order this with these three sides.
Yes, correct.
Oh, okay.
Then usually the soup is refillable.
Oh, okay.
Yeah.
Is this like breakfast kind of thing?
This is a Patong Go.
Yeah, but yeah.
Yeah.
วิธีการกินนะคะ ไม่เหมือนที่บ้านเราจะกินปาท่องโก๋แบบว่าจิ้มนมอะไรอย่างนี้เนาะที่นี่เขากินอย่างนี้ค่ะ เอาสิ่งนี้เข้าไปจุ่มในน้ำโอ้ยแปลกมาก
<laughs>
แต่คือเขาบอกว่าเป็นวิธีการกินที่ถูกต้องนะคะ เอาไปจุ่มใน น้ำมาลองกันนี่ก็ไม่เคยลองเหมือนกันนะ
Soak up all the soup.
อืม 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 เหมือนกินปาท่องโก๋เวอร์ชันก๋วยเตี๋ยว โอเคค่ะ วันนี้ก็คืออิ่มมากไม่ไหวแล้วนะ อยากจะกลับบ้านไปนอนแล้ว ก็นี่ก็คือเป็นบางส่วนของร้านอาหารที่นักท่องเที่ยวอาจจะไม่ค่อยรู้จัก เราก็เลยอยากจะพาไปชมร้านที่มันแบบมันมีร้านอะไรที่มันน่ากินที่มันอร่อยที่ทุกคนยังไม่เคยรู้เราก็เลยอยากจะพามาให้ดูกันนะคะ ซึ่งมันไม่ได้มีแค่ร้านอาหารหรอกในสิงคโปร์มีอีกเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นร้านขนมคาเฟ่โรงแรมมีอีกเยอะถ้าอยากรู้เนี่ยก็คือสามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวแอร์กับวีเวอร์นะคะก็คือจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ว่ามีที่ไหนที่หาไม่เคยเจอในอินเทอร์เน็ต search ไม่เจอเดี๋ยวเราจะพาไปให้หมดเลยค่ะ ก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้นะคะ แล้วก็ถ้าชอบซีรีส์นี้นะคะ ที่เราพามาสถานที่ที่ทุกคนไม่เคยมาเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ด้วยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยไม่มีคลิปหน้าพาไปดูแล้วนะ ถ้าไม่กดอ่ะเนาะ
Yeah, so I hope you like our new series and do stay tuned for more updates about Singapore, and we hope to bring you to even more places that you don't know about. Alright, so see you in the next video. Bye bye.
Bye.